ที่พิษณุโลกค่ะ เป็นความสวยงามของต้นดอกภูลมโลนะคะ ต้องบอกว่ามันสวยงามจริงๆ คือเป็นต้นดอกพญาเสือโคร่งขออภัยที่ภูลมโลค่ะ
ใช่
เป็นบรรยากาศที่บอกเลยนะคะ ว่าเหมือนเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยค่ะคุณผู้ชมกำลังดอกเบ่งบานสะพรั่งเต็มหมู่บ้านค่ะ หลายคนบอกว่าอุ๊ยนึกว่าบินไปถึงญี่ปุ่นเลยหรือเปล่านี่สลับซับซ้อนนะคะอยู่ตาม
ค่ะ อันนี้เมืองไทยใช่ไหมอันนี้เมืองไทย
ใช่เมืองไทยค่ะ ที่บ้านใหม่ร่องกล้านะคะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อ และช่วงนี้อุณหภูมิกำลังดีเลยนะคะ แปดถึงสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นเองค่ะ บริเวณนี้เรียกว่าหมู่บ้านร่องกล้า หรือว่าบ้านใหม่ร่องกล้าค่ะ อยู่ในตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เป็นหมู่บ้านที่จะได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวไทยภูเขาด้วยนะคะ ภูเขาเผ่าม้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า สภาพอากาศกำลังดีค่ะทีนี้หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ เมื่อภูลมโลจุดชมดอกนางพญาเสือโคร่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยดูใกล้ๆคุณผู้ชมคะมันเหมือนดอกซากุระเลยนะคะ ก็กลายเป็นที่รู้จักที่หลายคนบอกว่าถ้าไปบ้านร่องกล้าจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประตูสู่ภูลมโลทางฝั่งจังหวัดพิษณุโลกค่ะ แวะพักเป็นจุดต่อรถนะคะ เที่ยวไปชม ซากุระเมืองไทยนะคะ ก็คือดอกพญาเสือโคร่งซึ่งนอกจากบริเวณบ้านใหม่ร่องกล้าแล้วนะคะ ยังมีหมู่บ้านท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวที่ห้ามพลาดโดยเฉพาะ ยามที่ดอกนางพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยออกดอกเบ่งบานทั่วทั้งหมู่บ้านด้วยค่ะ โดยชาวบ้านเขาจะปลูกกระจายอยู่ทั่วบริเวณหมู่บ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะคะ จากมุมสูง แล้วก็ถ้ายิ่งมองมาจากจุดชมวิววัดป่าภูหินร่องกล้า หมู่บ้านแห่งนี้จะเหมือนกับถูกระบายสีเป็นสีชมพูทั่วทั้งหมู่บ้านเนี่ยค่ะเหมือนภาพวาดเลยนะคะ ถ้ามองจากมุมนี้ลงไปมองเห็นวิวได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยค่ะ ช่วงนี้ค่ะก็นักท่องเที่ยวไปกันเยอะเลยนะคะ ขึ้นไปถ่ายภาพหมู่บ้านสีชมพู ส่วนใครที่สนใจก็ยังสามารถขึ้นไปเที่ยวชมได้นะคะ
ค่ะ
คาดว่าน่าจะบานสะพรั่งสีสวยงามแบบนี้ ไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ก่อนที่ดอกนางพญาเสือโคร่งจะร่วงโรยนะคะเนี่ยค่ะ แต่ละมุมในหมู่บ้านเขาก็มีจุดเช็คอินนะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งไปนั่งพักไปนั่งพักไป
ชิลๆหน่อยอ่าไปสัมผัสบรรยากาศกันแต่งตัวพร้อมแบบนี้เราสองคนวันนี้ไปทันไหมคะคุณหน่อยแน่
ชิลๆไปถ่ายรูป อ๋อก็
ชวนชวนกันไปเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราสองคนไม่มานะคะเดี๋ยวไปดูดอกพญาเสือโคร่งกัน
ก็ ดูผ่านหน้าจอไปก่อนดูผ่านหน้าจอไปก่อน
ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวค่ะ